นวลจันทร์ พอดีได้ยินว่าบ้านของนวลจันทร์น่ะมีแต่ผู้หญิง
จ้ะ
พี่ก็ยิ่งเป็นห่วงพี่ไม่รู้ว่า นวลจันทร์จะรังเกียจพี่หรือเปล่าถ้าหากว่าพี่อยากจะขอดูแลนวลจันทร์แต่ว่าบ้านพี่จนนะ
โอ้โห
นวลจันทร์
นวลจันทร์จะรังเกียจทำไมเพราะนวลจันทร์ก็โจรเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงสิจ้า
ถ้าอย่างนั้นถ้าหากว่าเราคบกันอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็จะได้ช่วยกันจนจนจนยิ่งขึ้นไปใช่ไหม
เฮ้ย ช่วย ช่วยกันทำมาหากินให้ดีขึ้นสิ
<laughs> ใช่ใช่พี่พูดผิด แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้ อย่างนี้
แบกหนักไหม
ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยังงอยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเว ลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใคร สักคน จวบจนมาพบพี่ยา แรกเจอก็ผิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่าคนนี้ชะตาต้อง กัน
เป็นเธอได้ไหม
เป็นข้าได้ ไหม
ที่จะเต็มใจ รับรักจากชาย อย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน
มันเล่าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร
ถ้า หากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ
ร้ายดียังไง รักเธอจนตาย จากกัน
ขอบคุณพี่มากเลยนะจ๊ะที่ไม่รังเกียจนวลจันทร์นวลจันทร์แค่อยากจะตอบแทนพี่เฉยๆพี่ไม่รังเกียจแน่นะ
นวล พี่ไม่รังเกียจหรอก พี่น่ะต้องขอบคุณนวลด้วยซ้ำที่อุตส่าห์ชวนพี่ไปกินข้าวที่บ้านแต่ว่า พี่กินไม่เยอะหรอกนวลไม่ต้องทำอะไรมากมายนะรู้ไหม
ได้เลยจ้าถ้างั้น
ถ้าเหลือแล้วนะมันน่าเสียดายนะนวล
ได้เลยนั่นเดี๋ยวนวลทำแค่ไข่เจียวก็ได้จ้า
อืมไม่เคยกินเลยนะไข่เจียว
จ้าเดี๋ยวเพิ่มไข่ดาวไปด้วย
ตื่นเต้นจังเลย เป็นเธอ ได้ไหม
เธอได้ ไหม
พี่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉันเก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไง ก็ยังแสนหวาน
เมื่อเล่าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็น รักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอก หลอกใคร
ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ
ร้ายดียังไง รักเธอจนตาย จากกัน บ้านนวลจันทร์อยู่ไกลหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ไกลหรอกจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่น้องเล็กนะครับแม่บุญยืนนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
สวยจริงนะน้องยามมองยามจ้องมองตาเอวกลมสวยทรงสง่าถูกใจข้าจ้าสวยจริงสวยจังลาบาลาลิ้นปี่โอ้ยโดนใจจังโอ้ยโดนใจจัง
ดีนะคะ
โดนละโดนละโดนละใจพี่ โดนละโดนละโดนละใจพี่บอกพี่มีแฟนหรือ ยัง
เป็นใครใครเราพอเอ่ยมือส้นดาบังเอิญเป็นลูกเคยบ้านใครกันบ้าง เจอผู้ชายรู เราแม่ท้อใจจังละแม่ท้อใจจัง แฟนละแฟนละแฟนใครนี่แฟนละแฟนละแฟนใครนี่หล่อดีเจ้าชู้มากจัง
เป็นแฟนใครหากยังไม่มีมาเป็นแฟนพี่จะสุขสบายรับรองไม่นายรักไม่จืดจาง
กลัวใครฝ่าวสาวยังไม่ฟินถ้ายังไม่ชินกลัวต้องกิน น้ำตา
ปล่อยพี่น่ารักนึกอยากฝากใจไปต่อ
จริงหรือและพอเนื้อทองเก่าใครจะมองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิง
โอ้ยโดนใจจังโอ้ยโดนใจจัง โดนละโดนละโดนละใจพี่ โดนละโดนละโดนละใจพี่
คืนนี้ขอคิดก่อนนะ
เพลงนี้แต่งโดยคุณตาดวงศักดิ์รุ่งท่าเรือนะครับพี่น้อง เรือร้องเฮ้ย
สวยจริงนะน้องยามมองยามจ้องมองตาเอวกลมสุดทรงสง่าถูกใจก็จะสวยจริงสวยจังลามาลาลิงติงโอ้ยโดนใจจังโอ้ยโดนใจจัง โดนละโดนละโดนละใจพี่โดนละโดนละโดนละใจพี่บอกที่มีแฟนหรือ ยัง
แม่หล่อจีบสาวเป็นแฟนใครเราพ่อเอ่ยดูเหมือนสอนรามมาเธอแอบเป็นลูกเคยบ้านใครกันบ้างเจอผู้ชายรูปหล่อแม่ท้อใจจังละแม่ท้อใจจัง แฟนละแฟนละแฟนใครนี่แฟนละแฟนละแฟนใครนี่หล่อดีเจ้าชู้มากจัง
เป็นแฟนใครหากยังไม่มีว่าเป็นแฟนพี่จะสุขสบายรับรองไม่นายรักไม่จืดจาง
กลัวใครฟ้าสาวยังไม่ฟินถ้ายังไม่ชินกลัวต้องกิน น้ำตา
ปล่อยพี่น่ารักนึกอยากฝากใจไปต่อ
จริงหรือและพอเนื้อทองเก่าใครจะมองไม่มีค่า ลามาลาลิง
โอ้ยโดนใจจังโอ้ยโดนใจจัง โดนละโดนละโดนละใจพี่โดนละโดนละโดนละใจพี่
คืนนี้ขอคิดก่อนนะ
เดี๋ยวนั่งคิดดูก่อนอีกเหรอ
ไปเลยจ้า
ใช่ไหม
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือครับพี่น้อง
ครับ
บ้านโนนใกล้แค่นี้เองจ้า
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่งนะนวล